รื่องที่ สิบแปด ค่ะทุกคนทนกระแสไม่ไหวจริงๆค่ะก็เลยแวบไปดู Netflix จริงๆคือยุ่งมากแล้วก็หายไปหลายวันมากๆนะคะแล้วก็กลับมาแล้วค่ะทุกคนเรื่องที่ สิบแปด ก็คือ One for the Road ค่ะเราสารภาพว่าที่หนังฉายอยู่ที่โรงหนังเราไม่ได้ไปดูด้วยความรู้สึกที่เราไม่ได้รู้สึกสนใจขนาดนั้น เราไม่ได้รู้สึกสนใจเกี่ยวกับแฟนเก่าหรืออะไรแบบนี้ มันไม่ใช่สไตล์หนังที่เราอยากดูเราอ่านเรื่องย่อแบบมาเยอะมากๆเกี่ยวกับ One for the Road จนน้องได้มาเข้า Netflix นะคะก็คือ One for the Road เราก็รู้สึกว่าดูซะหน่อยละกันคือดูดูซะหน่อยแบบอารมณ์แบบเออดูซะหน่อยอ่ะก็เลยเปิดไปดูนะคะ พอดูแล้วก็โอเคหนังดีมากค่ะ ที่อยากจะชมอย่างหนึ่งก็คือนักแสดงแสดงเก่งมากค่ะ ทุกๆคนแสดงดีมาก โทนหนังแบบดีมาก เพลงเพราะมาก แล้วสุดท้ายเราก็ร้องไห้ <laughs> แต่เราไม่ได้ร้องไห้เรื่องแฟนเก่า เราร้องไห้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกมากกว่า มีคนที่กำลังรอเราอยู่ แบบว่าเวลาที่เราไปตามฝันอะไรแบบเนี้ยตามความฝันของเรา ยังมีคนที่ยังอยู่ข้างหลังเราอยู่ เอออะไรประมาณนั้นความรู้สึกของเราอะที่เรากินใจอะ ที่สำคัญก็คือพี่ไอซ์เสือ inner ของการแบบไม่มีแรงอะทุกคนเรามีญาติที่เป็นมะเร็งนะคะแล้วก็ตอนนี้เสียไปแล้ว เรารู้สึกว่าเขาแสดงดีมากอะเออตอนนี้เป็นอะไรที่เราจึ้งใจมากนะคะ ก็ไปดูกันได้ใน Netflix มาแล้วนะคะ ทุกคนเพิ่งเข้าเลยไปดูกัน